ตอนนี้นะคะเดินเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กนั่นเองนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่ารถ MPV นั่นเองนะคะ MPV เนี่ยก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะใช้เครื่องยนต์เบนซินนั่นเองแล้วก็เป็นขนาดเล็กกว่าพวก พี พี วี นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยรถ MPV เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์คนที่อยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าในเมืองเขาคล่องตัวมากๆแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย MPV เนี่ยก็ถือว่ามีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะในประเทศไทยแต่รุ่นที่เดือนอยากจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะนั่นก็คือ Suzuki XL7 นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรถ MPV ของ Suzuki เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง รุ่นนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ Suzuki Ertiga กับ Suzuki XL7 ซึ่งถ้าเป็น XL7 เนี่ยเขาจะเป็นรถ MPV แบบยกสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ กับสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้เพราะว่าน้ำท่วมเยอะมากนะคะ XL7 เนี่ยสามารถลุยได้ด้วยแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้เจ็ดที่นั่งเลย ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานในเมืองมากๆ แต่วันนี้นะคะ XL7 เนี่ยเขามีการปรับโฉม minor change มาเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเดือนจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะมีการปรับโฉมอะไร แต่ก่อนที่จะไปฟังในเรื่องของสมรรถนะของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนจะพาเพื่อนๆมาย้อนดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่าทำไมเดือนถึงยังมองว่า Suzuki XL7 เนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจค่ะ คือถ้าเทียบกันในคลาสของรถ MPV Crossover เนี่ย Suzuki XL7 เนี่ยจะเป็นรถที่มีราคาถูกที่สุดนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันเขาอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าแต่ละอย่างที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ ภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรถ MPV นะคะ เป็นรถไซส์เจ็ดที่นั่งนะคะแล้วก็ยกสูงด้วยนะคะอ่ะอย่างสำหรับคนกรุงเทพนะคะ ที่ช่วงนี้ต้องไปเผชิญน้ำท่วมเนี่ยก็คือเหมาะมากๆนะคะ สามารถลุยน้ำท่วมได้ทุกสถานการณ์เลย หรือถ้าบางครั้งเราจะต้องมีการออกต่างจังหวัดบ้างนะคะ อย่างเช่นไปเจอพวกถนนลูกรังอะไรต่างๆเนี่ย Suzuki XL7 เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์กว่า Ertiga นั่นเองนะคะ เพราะว่ายิ่งรถที่เป็น crossover หรือรถยกสูงเนี่ยมันก็จะสามารถลุยได้มากกว่ารถแบบทั่วๆไปนั่นเองนะคะ นอกจากในเรื่องความลุยของมันแล้วนะคะ ส่วนที่เดือนชอบมากๆเลยในรถ MPV ของ Suzuki XL7 เนี่ยก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์ของเขานั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพับเบาะแถวสองแถวสามไปแล้วนะคะ โอ้โห บรรทุกของยาวๆได้แบบสบายมากๆเลยนะคะ ไปวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ มาซื้อโซฟาอีเกีย แต่ปัญหาคือดูกล่องมันสิคะ แต่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะเอาโซฟาตัวเนี้ยขึ้นรถได้ไหม ถ้าไม่ได้ต้องรีบกลับมานะ ต้องต้องให้เขาขนให้ ไปลองดูก่อน ข้อดีของ XL7 อีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากในเรื่องของราคารถที่เขาค่อนข้างจะถูกกว่าคนอื่นเขาแล้วเนี่ย ในเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยนั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย XL7 เนี่ยเขาแทบไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย คือเป็นรถที่เป็นรถจริงๆนะคะ แทบไม่มีอะไรให้เราเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยจะค่อนข้างถูกก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆของ XL7 เลยค่ะ มาในที่เรื่องของการขับขี่ของ Suzuki XL7 กันบ้างนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้รถ MPV หลายๆรุ่นเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แต่ของ Suzuki XL7 เนี่ยก็จะยังใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรอยู่นะคะ แต่ว่าจะให้เป็นเกียร์ สี่ สปีดนั่นเองนะคะ คือเกียร์ สี่ สปีดเนี่ยมันก็มีข้อดีของเขาแหละ เดือนว่าข้อดีของเกียร์ สี่ สปีดเนี่ยก็คือในเรื่องของการออกตัวนะคะ อย่างสมมุติว่าเรานั่งเต็ม เจ็ด ที่นั่งอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งไง ถ้าเรานั่งเต็มเนี่ยเกียร์ สี่ สปีดเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการออกตัวเนี่ยมันจะมีแรงที่กระชากได้เยอะกว่านั่นเองนะคะ แต่ ซี วี ที เนี่ยเขาจะได้เรื่องความ smooth นั่นเองนะคะ ถามว่าเกียร์ สี่ สปีดขับได้ไหม ก็ขับได้นะ เดินขับมาก็ยังไม่ได้เจอปัญหาหรืออะไรนะคะ ถึงแม้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีเก่า แต่อยากจะบอกว่ามันเก่าก็จริง แต่ว่ามันก็มีการปรับจูนอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ พอเดินมาขับ XL7 เนี่ย เดินรู้สึกว่า ไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเกียร์ สี่ สปีดนะ เออ เพราะว่าคือการเปลี่ยนเกียร์อะไรของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้าง smooth นั่นเองนะคะ ก็ อาจจะพอใช้ทดแทนเกียร์ ซี วี ที ได้นิดนึงนั่นแหละ ก็ในส่วนของช่วงล่างของ Suzuki XL7 นะคะ คือด้วยความที่รถคันนี้เนี่ยเขาเป็น MPV แต่ว่าเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะเดินก็เลยรู้สึกว่าพอมันเป็นช่วงล่างที่มันมีการยกสูงเนี่ย ก็คือยืดตัวสโตกโชคให้มันยาวขึ้นเนี่ย มันเลยทำให้มีความนุ่มสบายนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น อ่าอย่าง Ertiga เนี่ยเดินว่า Ertiga เนี่ยจะค่อนข้างตึงตังกว่านี้นิดนึงนะคะ ถ้าเป็น XL7 เนี่ยได้ในเรื่องของความสบายมากกว่านะคะ แล้วก็จะลุยได้เยอะกว่าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นยกสูงไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวนั่นเองนะคะ อีกทั้งเนี่ยเดือนว่าถ้าเกิดว่ามันมีการนั่งเต็มๆเนี่ยช่วงล่างที่มันยกสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายกว่าด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวผู้ขับขี่ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ไม่เกิดความเมื่อยล้าในการขับขี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Suzuki XL7 รอบนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นตัว minor change แล้วนะคะ เขาก็มีการปรับปรุงมีการเพิ่มเติมอะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะคะ ส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ wireless charge นะคะ อันนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็ มีติดรถมาให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ไม่ต้องไปติดเพิ่ม นอกจากนี้นะไอตัวกล้องบันทึกหน้ารถเนี่ย เพื่อนๆนะสามารถดูได้บนหน้าจอใหญ่ด้วยนะ เอออย่างสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้รถมันบันทึกอะไรยังไงอยู่เนี่ย เราเปิดดูจากหน้าจอใหญ่ของเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ปรับเพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่า ฟังดูแล้วอาจจะแบบปรับแค่นี้เองเหรอ ให้มาแค่นี้เองเหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอกลักษณ์ของ Suzuki เอ็กซ์แอล เซเว่น เนี่ยเดือนว่าน่าจะเป็นในเรื่องของราคานะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะที่ค่อนข้างคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมของ Suzuki เอ็กซ์แอล เซเว่น เนี่ยก็เป็นรถ MPV Crossover ที่เดือนค่อนข้างประทับใจมากๆเลยในเรื่องของราคานั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวคันแรกเนี่ยอย่าลืม Suzuki เอ็กซ์แอล เซเว่น ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดือนต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Ridebuster ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ